ลำโพงตัวเนี้ย เสียงดีจนผมต้องมารีวิวให้ฟังเลย ตัวนี้คือลำโพง Harman Kardon Go+Play 3 ครับ ในแง่ของดีไซน์ครับ ผมชอบมากๆ อันนี้แบบพูดจากใจจริงๆเลยนะ วางมุมเนี้ยคือใช่เลย สีเทาตัดกับสีไม้คือลงตัวมาก ถ้าใครรู้จักแบรนด์ Harman Kardon กันอยู่แล้วอ่ะ ก็สบายใจเรื่องเสียงได้เลย เพราะว่าคุณภาพของเขาอ่ะคือดีจริง รุ่นนี้มีลำโพงทั้งหมด 3 ทิศทางแบบสเตอริโอทำให้เสียงมีมิติครับ แล้วที่ผมว้าวเลยนะ คือมันมีซับวูเฟอร์ขนาด 130มิลลิเมตรอยู่ด้านล่างด้วย ทำให้แบบเสียงเบสแน่นและกังวานเลย อีกฟังก์ชันที่ผมว่ามันดีมากๆเลยนะ ก็คือ Auto Self Tuning ครับ มันจะช่วยปรับเสียงให้เข้ากับแต่ละพื้นที่นั้นๆ ทำให้ได้เสียงที่มีคุณภาพเยี่ยมเลย แล้วก็สามารถเชื่อมต่อด้วยบลูทูธ 5.2 ด้วย แบตรุ่นนี้อยู่ได้นาน 8 ชั่วโมง แถมยังใช้เป็น power bank ชาร์จแบตโทรศัพท์เราได้ด้วยนะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพเสียงแล้วก็ดีไซน์ของลำโพงเนี่ย ตัวเนี้ยตอบโจทย์เลย สั่งซื้อได้ที่ NocNoc วันนี้เลยนะครับ พร้อมโปรพิเศษคูปองส่วนลดและโปรผ่อน 0% สูงสุด 6 เดือนเลยครับ
NocNoc.